ความเห็นภายในหรือคำแนะนำภายในในการปฏิบัติการของหน่วยงาน ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของบุคคล เป็นข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล หรือเป็นกฎหมาย จำกัดการเปิดเผยเอาไว้ หรือบุคคลผู้เป็นเจ้าของข้อมูล แสดงความประสงค์ไว้ว่าไม่ให้ขอให้หน่วยงานของรัฐนำไปเปิดเผยต่อ
อืมจบอย่างนั้นแหละ
อะไรบ้างที่เป็นกระทบต่อความมั่นคงของชาติ มีคนไปขอ ผลการสอบสวน เหตุการณ์พฤษภาสามห้า พฤษภาสามห้าทำอะไรกันอยู่ฮะ เข้ามหาลัยกันจบมัธยมกันหรือยังปสอง
อนุบาลสาม
อยู่ป ปสอง
รู้ไหมฮะว่าพฤษภาสามห้าคืออะไร
ว่าคำเบิม
พฤษภาทมิฬ แต่เขามีหนังสือเวียนแจ้งว่าไม่ให้เรียกพฤษภาทมิฬนะ
เขาเรียกว่า
เหตุการณ์เดือนพฤษภา
อืม มันจะส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศ
ตอนที่ไปขอดูที่กระทรวงกลาโหมเนี่ยกระทรวงกลาโหมบอกเปิดเผยไม่ได้ เพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ
อืม
มีคนไปขอดู รายงานการประชุมที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ช่วงปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยห้า
อืม
ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สองห้าศูนย์ศูนย์ สองห้าศูนย์ห้า
อืม
แบงก์ชาติบอกส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจการคลังของประเทศ
เนี่ย อืม
เราคิดคิดตามไปด้วยนะว่าเราเห็นด้วยไหมถ้าเราไปขอข้อมูลแบบนี้กับแบงก์ชาติแล้วแบงก์ชาติบอกเราแบบนี้เนี่ย เราเห็นด้วยไหม หรือถ้าเราเป็น คนที่ไปขอข้อมูลพฤษภาสามห้ากระทรวงกลาโหมตอบแบบนี้ เราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง การเปิดเผยที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการบังคับใช้กฎหมาย หรือทำให้การปฏิบัติตามกฎหมายเสื่อมประสิทธิภาพ เช่นถ้าเกิดเราไปถาม ตำรวจที่สถานีตำรวจสุทธิสารว่า คืนนี้จะมีแผนไปดู สถานบันเทิงที่ไหนไปตรวจจับ มันก็ทำให้การตรวจจับคืนนี้เสื่อมประสิทธิภาพ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับการที่เราจะไปขอดูสถิติการจับกุมหรือการดำเนินการว่าที่ผ่านมาในรอบสามเดือนหรือสามปีนี้เขาจับกุมสถานเริงรมย์ได้ยังไงบ้างผู้ต้องหากี่รายคนทำผิดกี่คนแบ่งเป็นคดียาเสพติดเท่าไหร่หรืออาชญากรรมเท่าไหร่อะไรอย่าง
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำให้กฎหมายเสื่อมประสิทธิภาพ อันที่สามมีความเห็นภายใน เช่น เจ้าหน้าที่เสนอความเห็นต่อผู้บังคับบัญชาว่า เห็นควรต่อใบอนุญาตหรือไม่เห็นควรต่อใบอนุญาตให้กับ สถาน
รีดดิ้งรูม
ประกอบการแห่งใดแห่งหนึ่ง
จบ
ซึ่งเป็นความเห็นภายในหน่วยงาน
อืม
เรื่องที่สี่กระทบต่อความปลอดภัยของบุคคล เช่นไปขอดูประวัติของ คนซึ่งเพิ่งพ้นโทษ หลังจากได้รับพระราชทานอภัยโทษมาแล้วไปขอข้อมูลว่าเขาอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่
อืม
บางทีมันอาจจะเป็น ผลกระทบต่อคนที่เพิ่งออกจากคุกมา
ต้องลงไป
กรณีเป็นข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลนั้นการเปิดเผยต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าตัว และสุดท้ายก็คือมีกฎหมายหรือมีบุคคลผู้เป็นเจ้าของข้อมูลกำหนดเอาไว้ไม่ให้เปิดเผย เช่นกฎหมายลิขสิทธิ์หรือการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาจะมีบทบัญญัติที่ชัดเจนหรือเรื่องความลับทางการค้า ว่าการเปิดเผยจะดำเนินการได้หรือไม่เพียงไร หรือกรณีที่บุคคลผู้เป็นเจ้าของข้อมูล แสดงความประสงค์กับกับหน่วยงานไว้ว่าไม่ขอให้ไปเปิดเผยต่ออย่างเวลามีการสืบสวนหรือสอบสวนเรื่องใดก็แล้วแต่เนี่ยประโยคสุดท้ายที่เขาจะเขียนไว้บันทึกถ้อยคำนี้ก็จะบอกว่าขอให้เก็บไว้เป็นความลับไม่เปิดเผยต่อ แต่การระบุความประสงค์เอาไว้แบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเปิดไม่ได้ เพราะว่าภายใต้มาตราสิบห้า เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ เพราะฉะนั้นในกรณีเอกสารของกระทรวงกลาโหมกระทรวงกลาโหมจะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้แต่เรื่องที่เล่าให้ฟังคือเมื่อตอนครั้งแรกที่มีคนไปขอนั้นเขาไม่เปิด เขาใช้ดุลพินิจในการไม่เปิดแต่การเปิดหรือไม่เปิดเนี่ยหน่วยงานของรัฐเขาต้องใช้ดุลพินิจคือจะพิจารณากันตามอำเภอใจไม่ได้ นะการที่จะใช้ดุลพินิจก็มีเรื่องที่ต้องเอามาพิจารณาประกอบกันก็คือ ผลประโยชน์หรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงาน ประโยชน์ของสาธารณะ หรือประโยชน์ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารในเรื่องนั้นๆ เปิดข้อมูลของกระทรวงกลาโหม ทำให้กระทรวงกลาโหม เสียหายไหม กระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมหรือเปล่า คนที่เขาไปขอเขาบอกเขาไปขอเพราะว่า เขากำลังตามหาลูก ลูกหายไปจากบ้านและเข้าใจว่าเสียชีวิตเขาต้องการอยากรู้เพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมีคนตายเท่าไหร่อยู่ที่โรงพยาบาลไหนบ้าง รถของมูลนิธิที่ออกไปช่วยเก็บศพคนเจ็บคนตายมีอะไรบ้างเขาเขาต้องการไปดูไล่ดูรายชื่อเหล่านั้นว่ามีลูกของเขาหรือเปล่า รายชื่อโรงพยาบาลรายชื่อคนเจ็บคนตาย กระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมไหม มันอาจจะกระทบนะ เพราะถ้าเกิดเปิดออกมาแล้วคนตาย สองพัน คน ก็เป็นเรื่องที่จะต้องกระทรวงกลาโหมจะต้องพิจารณาแต่จะต้องไม่ใช่อำเภอใจ นึกจะปิดก็ปิดอย่างนี้ไม่ได้แต่ต้องบอกให้ได้ว่าเปิดไม่ได้เพราะอะไรเขาบอกเขาก็ไม่ได้อยากดูนะว่าวันนั้น สั่งรถถังจากหน่วยไหนมาบ้างยิงกระสุนไปกี่นัดใช้น้ำมันไปกี่แกลลอน ใช้เงินไปเท่าไหร่แต่เขาต้องการแค่รายชื่อคนเจ็บคนตายกับรายชื่อโรงพยาบาลเท่านั้นเอง ขอดูแค่นี้ได้ไหม ก็เป็นเรื่องที่มาดูว่ามันเป็นเรื่องของประโยชน์เอกชนที่เกี่ยวข้องหรือเป็นเรื่องของ นักข่าวมติชนเขาบอกเขาต้องการทำสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์การรัฐประหาร ซึ่งผลงานของเขาหรืออาจจะเป็นนักศึกษาที่ทำวิทยานิพนธ์เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองในประเทศไทยมันอาจจะป้องปราม เหตุการณ์รัฐประหารที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตก็ได้มันก็เป็นประโยชน์สาธารณะ เพราะฉะนั้นการพิจารณามันไม่ได้หมายความว่า สั่งปิดเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ภายใต้ กระทบความมั่นคงของชาติกระทบระบบเศรษฐกิจการคลังของประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ยังเปิดเผยได้ แต่ต้องพิจารณาโดยใช้ดุลพินิจในการเปิดเผย และการเปิดเผยหน่วยงานเขาก็สามารถจะ กำหนดเงื่อนไขได้ เช่น เอกสารพฤษภาสามห้านี่มีเป็นพันๆหน้า ก็เปิดเผยเป็นบางหน้า บางหน้าก็อาจจะ ปิด เหมือนแบนเนอร์ที่ จัดงานวันนี้นะฮะมีการลบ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 กันมากๆหน่วยงานเขาสามารถกำหนดเงื่อนไขได้ เวลาที่เปิดเนี่ย เหมือนเมื่อกี้ที่ผบทบบอกว่า ดี เอส ไอ เปิดได้ยังไงการสอบสวนมันยังไม่เสร็จมันจะกระทบกระเทือนต่อรูปคดี เขาสามารถกำหนดเงื่อนไขได้ว่าอะไรเปิดแต่ ดี เอส ไอ เขาเขาใช้ดุลพินิจไปแล้วนะเขาเปิด แล้วก็การการขอขอเอกสารขอถ่ายสำเนาหรือขอให้หน่วยงานของรัฐเซ็นรับรองสำเนาให้ด้วยก็ได้ มีบทคุ้มครองเจ้าหน้าที่เอาไว้ว่าเจ้าหน้าที่ ดำเนินการภายใต้กฎหมายข้อมูลข่าวสารเนี่ย หากไปเข้าข่ายมีความผิดตามกฎหมายอื่นใด ให้ถือว่าเจ้าหน้าที่ไม่ต้องรับผิด แต่ไม่เป็นเหตุให้หน่วยงานพ้นผิด ให้ถือว่าเจ้าหน้าที่ไม่ต้องรับผิดแต่ไม่เป็นเหตุให้หน่วยงานพ้นผิด ผมมีเพื่อนอยู่ที่คณะนิติศาสตร์เยอะผมก็ชอบถามเขาว่าทำไมเขียนให้มันเข้าใจง่ายๆกว่านี้ไม่ได้เลย
มันยาก
หลักก็คือห้ามฟ้องเจ้าหน้าที่ต้องฟ้องหน่วยงานของรัฐ ก็คือให้ความคุ้มครองเจ้าหน้าที่ไว้เพราะว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยความเคยชินของการปฏิบัติตามกฎหมายข้อมูลข่าวสารเนี่ยมีปัญหามากในประเทศเรา เพราะที่ผ่านมาเขาเคยชินในการที่เขานึกจะให้ก็ให้นึกจะไม่ให้ก็ไม่ให้ แล้วก็กลัวกลัวว่าถ้าให้ไปแล้วมันมีความผิด คนมาขอข้อมูลข่าวสารเนี่ย ข้าราชการกลัวมาก กลัวมากที่สุดคือ สื่อมวลชนขอ ว่าขอแล้วเอาไปเป็นข่าวข่าวแล้วเดี๋ยวมีปัญหาโดนฟ้องโดนอะไรกันวุ่นวาย รองลงมาอันดับสองหรืออาจจะไม่ใช่อันดับสองเป็นประเภทที่สองน่ากลัวพอๆกัน เอ็น จี โอ ท่านเดติเซนไปขอหรือ รีดดิ้งรูม ไปขอเนี่ย หน่วยงานของรัฐจะกังวลแล้วว่าเอ๊ะจะเอาไปทำอะไร และที่สามนี่อาจจะกลัวมากที่สุดก็ได้นะฮะอาจจะชนะสองเรื่องแรกก็คือฝ่ายค้านขอ
แต่เราลองมา
ก็เลยให้ความคุ้มครองไว้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเมื่อหน่วยงานเมื่อมีคนไปขอเนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำงานกับกระดาษกับเอกสารซึ่งไม่ใช่เอกสารส่วนตัวเป็นเอกสารจากภาษี และก็เจ้าของข้อมูลก็คือประชาชนเข้ามาขอแล้วถ้ามันเปิดออกไปแล้วหน่วยงานมีคนจะมาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายอะไรเนี่ยถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ต้องรับผิดด้วยเนี่ยก็คงไม่มีใครกล้าทำงานเกี่ยวกับเอกสาร ก็เลยให้ความคุ้มครองไว้ว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นห้ามฟ้องเจ้าหน้าที่ให้ฟ้องหน่วยงาน ถ้าเขาฟ้องเขาฟ้องหน่วยงานหน่วยงานก็ส่งนักกฎหมายประจำหน่วยงานไปขึ้นศาล ถ้านักกฎหมายของหน่วยงานสู้ไม่ได้ก็ทำเรื่องแจ้งอัยการสูงสุดเพราะอัยการสูงสุดเขามีหน้าที่ว่าความแทนส่วนราชการต่างๆอยู่แล้ว ถ้าไปสู้ชนะคดีก็จบถ้าแพ้ต้องจ่ายค่าเสียหายก็ส่งกลับมา บอกกองคลังกองคลังก็ทำเรื่องตั้งเป็นสำนักงบประมาณเอาเงิน งบประมาณมาจ่ายค่าปรับไม่ให้ข้าราชการที่ใช้ดุลพินิจในการเปิดเผยข้อมูลต้องเดือดร้อน นี่เป็นมาตรการออกมาคุ้มครองเพื่อทำให้เจ้าหน้าที่กล้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร เรื่องของ นอกเหนือจากกฎหมายนี่ผมจบเรื่องกฎหมายข้อมูลข่าวสารแล้วนะ เพราะหลักของกฎหมายข้อมูลข่าวสารก็มีอยู่แค่นี้แหละก็คือการคุ้มครอง การรับรองสิทธิของประชาชนว่าให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลของทางราชการได้กำหนดหน้าที่เอาไว้ว่าหน่วยงานของรัฐจะตอบสนองสิทธิได้อย่างไรก็คือเปิดเผยเปิดเผยยังไงเปิดเผยสามวิธี แล้วก็อะไรเปิดได้อะไรเปิดไม่ได้นะครับนี่คือหลักสำคัญคราวนี้นอกเหนือจากตัวกฎหมายฉบับนี้แล้วเนี่ยมันก็มีมติครม.ที่สำคัญสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ออกมาขับเคลื่อนกฎหมาย กระบวนการเยียวยาภายใต้กฎหมายข้อมูลข่าวสารนี่มีสองเรื่องก็คือเรื่องร้องเรียนกับเรื่องอุทธรณ์ เรื่องร้องเรียนคือเรื่องที่ หน่วยงานของรัฐ ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่ประกาศข้อมูลในราชกิจจาไม่จัดห้องสมุดไม่จัดข้อมูลให้เมื่อมีคนไปขอหรือใช้เวลามากเกินไปหรือโอเอนวงเดียว ทำให้คนขอเดือดร้อนโดยไม่จำเป็น อันนี้ประชาชนสามารถร้องเรียนได้ กลไกการร้องเรียนก็คือร้องไปที่กรรมการข้อมูลข่าวสาร กลไกในการเยียวยาอีกอันนึงคือการอุทธรณ์ อุทธรณ์ต่างกับร้องเรียน อุทธรณ์คือกรณีที่หน่วยงานของรัฐปฏิเสธการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารภายใต้มาตรา สิบสี่ หรือ สิบห้า ประชาชนสามารถอุทธรณ์เช่นพอกลาโหมบอกไม่เปิด เราก็ไปยื่นขออุทธรณ์ที่ คณะกรรมการข้อมูลข่าวสาร ไปขอข้อมูลที่สาธิตเกษตร เกษตรไม่เปิดก็ไปอุทธรณ์ที่กรรมการข้อมูลข่าวสาร กรรมการข้อมูลข่าวสารก็จะส่งเรื่องให้กรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์ เป็นคนตัดสินว่าจะให้เปิดหรือไม่ให้เปิดกรรมการวินิจฉัยอาจจะเห็นด้วยกับสาธิตเกษตร บอกว่าผู้ปกครองไม่มีสิทธิ์ดู หรือกรรมการวินิจฉัยอาจจะเห็นด้วยกับผู้ปกครองสั่งให้สาธิตเปิดเผย มติครม.เมื่อปี สี่สิบสองเนี่ยกฎหมายที่เกิดในปี สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ก็คือเรื่องของสาธิตเกษตรที่ฮอตมากในตอนนั้น พอกรรมการวินิจฉัยสั่งเปิดข้อมูลข่าวสารปรากฏโรงเรียนสาธิตเขาก็ไม่เปิด เขาบอกเขาขอหารือ สำนักงานกฤษฎีกาก่อน เขาขอหารือทบวงมหาวิทยาลัยในฐานะผู้บังคับบัญชาก่อน เขาขอหารืออัยการสูงสุดในฐานะที่ปรึกษากฎหมายของ ภาครัฐก่อน ทีนี้กรรมการข้อมูลข่าวสารก็เลยออกเป็นมติครม.เรื่องนี้ออกมา บอกว่า ถ้าสั่งแล้วเนี่ยให้เปิดภายในเจ็ดวัน ถ้าไม่เปิดภายในเจ็ดวันเนี่ยให้ลงโทษทางวินัย คือภายใต้กฎหมายข้อมูลข่าวสารเนี่ยว่ากันว่าเป็นเหมือน เอ่อ ไม่มีดาบเสือไม่มีเขี้ยว คือไม่มีบทลงโทษ เพราะฉะนั้นถามว่าที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยนะหน่วยงานของรัฐไม่เอาข้อมูลไปประกาศราชกิจจานุเบกษา ก็ไม่มีบทลงโทษแต่คุณบังคับใช้กฎหมายกับประชาชนไม่ได้ ไม่จัดห้องสมุดเอาไว้ให้ประชาชนดู ประชาชนก็ก็ได้แต่ส่ายหน้าอยากไปดูแผนไม่รู้จะไปดูที่ไหน หรือเราไปขอ อะไรที่มันน่าจะขอได้วันนี้ก็ไม่ให้ล่าช้าหน่วงเหนี่ยวมันไม่มีบทลงโทษ จึงต้องใช้มาตรการตัวนี้เข้ามาเพราะสิ่งที่ข้าราชการกลัวมากที่สุดก็คือการดำเนินการทางวินัย เพราะนั้นก็คือถ้าสั่งให้เปิดแล้วคุณไม่เปิดคุณถูกสอบวินัย นี่เป็นมาตรการที่ออกมาเพื่อเพื่อทำเพิ่มดาบเพิ่มเขี้ยวให้กับกฎหมายข้อมูลข่าวสาร แล้วก็มีกรณีปีสี่เจ็ด กฎหมายบอกว่าเมื่อมีคนไปขอข้อมูลข่าวสารให้หน่วยงานของรัฐจัดหาให้ในระยะเวลาที่สมควร หน่วยงานก็ตีความกันต่างๆนานา บางหน่วยงานเวลาที่เหมาะสมหรือสมควรของเขาก็คือสามวัน บางหน่วยงานตีความว่าสามสัปดาห์ บางหน่วยงานก็อาจจะสามเดือน คงไม่มีหน่วยงานไหนใช้เวลาถึงสามปีนะ ก็เลยต้องกำหนดออกไปเป็นมติครมคือคือข้าราชการก็จะจะมีความสามารถพิเศษในเรื่องของการตีความ เพราะนั้นก็เลยต้องบอกออกมาให้ชัด ว่าเนี่ย ขอวันไหนต้องให้วันนั้นถ้ามีกรณีข้อมูลที่มีอยู่แล้ว เราขึ้นไปที่ศาลากลางจังหวัดเนี่ยบอกขอดูแผนพัฒนาจังหวัดชลบุรีเนี่ย ถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ผมคิดว่าไม่น่าจะถึงสามวินาทีด้วยซ้ำ ถ้าบนศาลากลางจังหวัดไม่มีแผนพัฒนาจังหวัดเนี่ย
ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
สวัสดี วันเดียวขอไม่ได้หาให้ไม่ได้ให้เวลาสิบห้าวัน นะเนื่องจากบางทีมันมีมันมีมีเคยมีคนไปขอข้อมูลซึ่งปรากฏว่ามันอยู่ในฐานข้อมูลขนาดใหญ่เขาไปขอดูเรื่องของ อัตราพิกัดศุลกากรหรือการนำเข้ารถอะไรพวกนี้แล้วกรมศุลกากรเขาบอกมันข้อมูลเรื่องนี้มันยุ่งยากมากแล้วมันต้องใช้เวลาดึงจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่เขาต้องใช้เวลามากกว่า หนึ่งวันก็มติครม.ก็ให้ช่องไว้ว่าสิบห้าวัน สิบห้าวันไม่ได้ก็ยังไม่เป็นไรแต่ว่าภายในสิบห้าวันเนี่ยอย่างน้อยมีคำตอบเพื่อบอกกับคนขอว่า จะหาให้เขาได้เมื่อไหร่ แล้วก็มีมติที่บอกให้เอาเรื่องประกาศประกวดราคาสอบราคานี้เผยแพร่ในเว็บไซต์นี่ก็เป็นเรื่องที่ปฏิบัติกันจนเป็น
มีหน้า
ปกติอยู่แล้ว
เปิดไปถึงได้เจอแต่ประกาศประกวดราคา ค่ะ
แล้วก็ หลังจากกฎหมายใช้มา
ไม่คิดเลย
เจ็ดแปด ปี ก็ปรากฏว่า เราพบข้อจำกัด เกี่ยวกับเรื่องความรู้ความเข้าใจของหน่วยงานของรัฐมากว่า เอ่อ การปฏิบัติในเรื่องนี้เนี่ย มันยังไม่ได้ทำอย่างเต็มที่บางหน่วยงานก็อาจจะมีการดำเนินการได้ดีนะแต่ว่าหน่วยงานก็ก็ไม่ทำ ก็เลยกำหนดออกมาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ต้องเอาเกณฑ์เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารหรือการปฏิบัติตามกฎหมายข้อมูลข่าวสารเนี่ยเอามาเป็นเกณฑ์ในการวัดประสิทธิภาพในการทำงานของหน่วยงานของรัฐ ทีนี้ในปี ห้าสิบ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่รัฐบาล ใช้มาตรการจูงใจในการทำงาน มีการให้โบนัส โบนัสที่จากการประเมินในการให้คะแนน นั้นการให้คะแนนเขาก็จะมี เค พี ไอ เค พี ไอ เขาจะมีอยู่รู้สึกถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีอยู่ สี่สิบสาม ตัวหรือ สี่สิบเจ็ด ตัว นะ แล้วก็เราก็กำหนด ขอเป็นมติคณะรัฐมนตรีว่าหนึ่งตัว เราจะวัดเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายข้อมูลข่าวสาร ก็คือถ้าอยากได้ถ้าอยากได้ คะแนนสูงๆเพื่อที่จะไปเป็นเกณฑ์ในการคำนวณโบนัสก็ต้องมีการปฏิบัติตามกฎหมายข้อมูลข่าวสาร เกณฑ์ในการกำหนด เค พี ไอ ก็ไปดูกันว่าต้องมีการจัดทำสถานที่ต้องมีการเตรียมห้องสมุด ห้องสมุดหมายถึงสถานที่ที่ให้บริการนะฮะไม่ได้หมายความว่าต้องจัดเป็นห้องสมุดขนาดใหญ่อาจจะเป็นมุมเล็กๆเป็น information corner เป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ขอให้มีสุดจุดนี้ดูความสะดวกดูความครบถ้วนสมบูรณ์ของข้อมูล เกณฑ์เหล่านี้แล้วก็เอามาให้คะแนนกัน แล้วก็ครอบคลุมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ล่าสุด เมื่อตอนต้นปีก็ไปกำหนดบังคับ ให้ข้าราชการทุกคนต้องไปเรียนวิชานี้ฮะวิชากฎหมายข้อมูลข่าวสารนี่แหละ บังคับไว้เลยว่าต้องเข้าไปเรียนในหลักสูตรออนไลน์ของสำนักงานกพ ก็เป็นอันจบเรื่องของ สิทธิรับรู้ข้อมูลข่าวสารภายใต้กฎหมาย ก็คือตัวพรบข้อมูลข่าวสารซึ่งโดยสรุปแล้วก็คือหลักของกฎหมายข้อมูลข่าวสารนี่คือหลักการการรับรองสิทธิของประชาชนในการเข้าเข้าถึงข้อมูลของรัฐ ก็คือรัฐมีข้อมูลอะไร รัฐมีเอกสารอะไร รัฐรู้อะไรประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงเพื่อที่จะได้รู้ อย่างเดียวกันกับที่รัฐมีอย่างที่รัฐรู้รู้อย่างที่รัฐทำ นะครับแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแนวความคิดของ เอ่อเอกสารของทางราชการว่า บรรดาเอกสารทั้งหลายทั้งปวงของทางราชการซึ่งแต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานของรัฐมักจะใช้อำเภอใจเป็นที่ตั้งอยากจะให้ก็ให้ อารมณ์ดีก็ให้ อารมณ์ไม่ดีก็ขี้เกียจหาก็บอกหาไม่เจอ นะครับก็มีการปรับหลักคิดว่าข้อมูลส่วนใหญ่นั้นเนี่ยเปิดเผยเป็นหลักปกปิดเป็นข้อยกเว้นคือปกปิดก็ต้องปกปิดได้เฉพาะมีกรณีที่ ระบุไว้ในกฎหมายเท่านั้นเองซึ่งตอนนี้เราดูแล้วเนี่ย มีอะไรบ้างที่ปกปิด มีมาตราสิบสี่กับมาตราสิบห้า มาตราสิบสี่ บาง พวกเราคงไม่ค่อยอยากรู้หรืออาจจะอยากรู้ แต่ถ้าไปดูดีๆเขาออกแบบกฎหมายไว้นะ ว่ามีสิทธิอุทธรณ์ ถ้าเกิดเราไปขอข้อมูลแล้วหน่วยงานบอกให้ไม่ได้นะเพราะเป็นมาตราสิบสี่
อืม
มีสิทธิอุทธรณ์นะแต่มันยังไม่เคยปรากฏ เพราะถ้ามีมันก็น่าจะเป็นบรรทัดฐานในการได้เหมือนกัน แล้วก็มาตราสิบห้า ถามว่าตอนนี้ อะไรเปิดได้อะไรเปิดไม่ได้เนี่ย แบงก์ชาติกรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์ก็สั่งให้เปิดไอ้รายงานการประชุมเมื่อห้าสิบปีก่อน ของกระทรวงกลาโหมก็สั่งให้เปิด สัญญาช่องเจ็ดช่องห้าตอนนั้นที่ไปขอแล้วกองทัพบกครั้งแรกไม่ให้สัมปทานตอนต่อกัน กรรมการวินิจฉัยก็สั่งเปิด เปิดหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็คือหลักก็คือจริงๆแล้วถ้าเรามาดูจริงๆจะเห็นว่าข้อมูลของทางราชการนี่มัน ส่วนใหญ่มันเปิดได้หมด ถึงไม่เปิดวันนี้มันก็ต้องไปเปิดข้างหน้า
ถามนิดนึงนะครับถ้าถ้ากรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์ไปแล้วกรรมการวินิจฉัยบอกว่าไม่ต้องเปิดอุทธรณ์อีกรอบได้ป่ะครับ
ทำไมนะ
คือถ้าเคยอุทธรณ์ไปแล้ว
อุทธรณ์อีกรอบได้ไหม
แล้วกรรมการวินิจฉัยบอกว่าไม่ต้องเปิดหรือเปิดแค่นี้ก็พอเปิดแค่บางส่วนก็พอ เอ่อคนที่ขอเนี่ยครับ อุทธรณ์อีกรอบได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วอุทธรณ์แค่นั้น
คือเป็นที่สุด ครับ
สิ้นสุด นี่ก็คือควรจะเลือกจังหวะว่าจะอุทธรณ์ตอนไหนอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ ไม่ต้องเลือกจังหวะหรอกอยากอุทธรณ์ตอนไหนก็อุทธรณ์ไปเลย
อ้าวเพราะว่า
ตอนที่เราอยากรู้อ่ะ
เพราะว่าบรรยากาศแต่ละช่วงมันก็จะมีผลต่อการวินิจฉัยของกรรมการใช่ไหมครับ
อันนั้นเป็นแท็กติก
ใช่คำตอบคือใช่
ก็เป็นอันว่าเราจบ เรื่องของ การรับรู้สิทธิการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารภายใต้กฎหมายฉบับนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเผื่อจะผมจะขึ้นสไลด์ให้ดูคะแนนที่เราทำเกณฑ์ตัวชี้วัดว่าหน่วยงานของรัฐมีได้คะแนนยังไงบ้าง เดี๋ยว ส้มช่วยดู สไลด์อีกชั่วโมง ระหว่างที่เราคุยกันเชิญฮะ